ไม่สบายเลย
จับดูแม่สิแม่ตัวร้อนไหม
ตัวร้อนเหรอ
จับดู ตัวร้อนไหมคะ
ตัวร้อน
อืมแม่ไม่สบาย
อืมเดี๋ยวตอนพ่อแจ็คมาแม่หายป่วยเลยเหรอ
อืม มันจะหายป่วยได้ไงอะ ถ้าแม่ไม่สบายอ่ะ หนูจะทำยังไงทีเนี้ย
ต้องวัดให้แม่
ถ้าแม่ไม่สบายหนูจะดูแลแม่ยังไง
ดูแม่หลังดี
ฮะ
ดูแม่หลังดีไม่ให้แม่ทำงาน
อืม แล้วทำอะไร อะไรอะไรอีกคะ
แล้วก็บอกพ่อแจ็คหนูบอกพ่อแจ็คแม่บัวนะไม่สบายบอกว่าแม่บัวทำงานเดิมจนไม่สบายเลย
อ๋อ แม่บัวทำงานเยอะจนไม่สบายใช่ไหมคะ
ใช
อื่ม แล้วแม่ต้องทำยังไงคะ
แต่แม่ต้องไม่ทำงาน
ให้ ให้แม่หยุดทำงานเหรอ
ใช่
ให้แม่หยุดขายกาแฟเหรอ ถ้าแม่หยุดแม่จะเอาเงินมาจากไหนอะ
ให้
ซื้อข้าวให้หนูกิน
ป้าเอาเงินพ่อแจ็คเยอะแยะไปหมดเลย
ฮะ
เงินพ่อแจ็คเอาเยอะแยะ
เงินพ่อแจ็คเยอะแยะเลยเหรอ
ใช่
พ่อแจ็คไม่ให้ตังค์แม่อะทำไงอะ
แม่คะแต่พ่อแจ็คให้ตังค์หนูแล้วมาฝากแม่
ฮะ
แม่มีขี้ตาด้วย
อืม อืม